มาดูลูกโทษที่จุดโทษครับศึกเอลกลาซิโก้ระหว่าง เอฟ ซี บาร์เซโลนาครับพบเรอัลมาดริด คนแรกครับจะเป็นทางฝั่งของบาร์เซโลนายิงก่อนนะครับ โรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับอยู่ที่บอล เลวานดอฟสกี้เจอเกปาอาริสบาลากาครับแล้วเลวานยิงลูกนี้ไม่เข้าครับโอ้โห เกปาปัดได้ครับคนแรกของบาร์ซ่าพลาดจุดโทษครับเลวานดอฟสกี้ เอาละครับมาดูจูดเบลลิงแฮมกันหน่อยครับคนแรกของเรอัลมาดริดยิงลูกนี้เรียบร้อยครับตรงกลาง ไม่พลาดครับจูดเบลลิงแฮม คนที่สองของบาร์เซโลนาครับ เป็นลาฟินยายิงเรียบร้อยครับ ตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่ง มาดูคนที่สองของเรอัลมาดริดครับดาวิดอาราบายิงลูกนี้เตอร์เซเกนไปถูกทางครับโอ้โหเอาละครับปัดเอาไว้ได้ คนที่สามของบาร์เซโลนาครับ เฟรานตอดเลสโอ้โหเสียบมุมเลยครับเฟราน ไม่พลาดครับ โรดิโกโกเอส ยิงลูกนี้โอ้โห เตอร์เซเกนขาตายไปเลยครับจังหวะนี้ครับ แฟรงกี้เดยองครับคนที่สี่ของบาร์เซโลนาเลือกยิงลูกนี้โอ้โหหลอกหน้าเท้าได้สวยครับเดยองขึ้นนำเป็น สามสอง ครับ วินิซิอุสจูเนียร์ครับ วินิซิอุสยิงนี้ปัดได้ครับเตอร์เซกันเอาละครับ แล้วแบบนี้คนต่อไปของบาร์เซโลนายิงเข้าเพื่อปิดเกมครับ เป็นทางด้านของอิลคายกุนโดกันครับบาร์เซโลนาปิดเกมได้หรือเปล่าแล้วเกปาครับโอ้โหยังปัดไม่ได้ครับจังหวะนี้ โอ้โหยังอยู่ครับเรอัลมาดริดจากเกปาลิซัมบาลากาครับ เอาล่ะครับคนที่ห้าของเรอัลมาดริดครับ เข้าเพื่อตีเสมอครับลูก้าโมดิชไม่เข้าแพ้ครับ โมดิชยิงลูกนี้ไม่เข้าครับโอ้โห ก็เป็นทางฝั่งของ เอฟ ซี บาร์เซโลนาครับเฉือนเอาชนะลูกโทษที่จุดโทษเรอัลมาดริดไปแบบสนุกสุดมันแล้วครับจังหวะนี้